มายทั่วประเทศทุกพื้นที่และทุกภาคของประเทศ พระองค์ทรงเป็นที่ห่วงสุขภาพของประสบนิกรเกี่ยวกับอุบัติเหตุการเจ็บไข้จึงได้จัดตั้งโครงการมูลนิธิต่างๆเกิดขึ้น เช่นสภากาชาดไทยมูลนิธิเด็กพิการมูลนิธิสงเคราะห์ผู้สูงอายุ ศูนย์บริการโลหิตศูนย์บริการดวงตาโครงการป่ารักน้ำนานับประการไม่สามารถนำมากล่าวในเวลาอันสั้นนี้ได้ ข้าพระพุทธเจ้าขออัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วสากลพิภพจงดลบันดาลให้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถจงมีพระเกษมสำราญเถลิงถวัลย์ราชสมบัติเป็นมิ่งขวัญของปวงชนชาวไทยไปชั่วกาลปาวสานด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
โอมาดูแลที่รักรัง โนพระภูมิบาลบุญญาดิเร เอกบรมจักรี พระสยามมิน พระยศยิ่งยง เย็นศิราเพราะพระบริบาล ผล พระคุณทารักษา ปวงประชาเป็นสุขสันต์ โอ ปันดา เธอประสงค์ใด จงสิริดัง ความวรหาหรือไทย สุดจะภวัชัย ชัยโย
ของลูกในฐานะที่เป็นลูกก็ตระหนักในบทบาทภารกิจของแม่คำว่าแม่ ทำหน้าที่แม่ไม่สิ้นสุดบทหน้าที่ของแม่ ในเมื่อสิ้นลมหายใจ นั่นคือจิตของแม่เพราะว่าเมื่อก่อน แม่เมื่อก่อนจะมีหน้าที่เลี้ยงดูลูกแล้วก็ส่งเสียลูกให้เราเรียนหนังสือแต่ณวันนี้ภารกิจของแม่ไม่ได้แค่นั้น ลูกจบมีงานทำลูกจบมีเหย้ามีเรือนก็ยังเป็นห่วงตลอดโดยเฉพาะอย่างยิ่ง แม่ก็กลายเป็นแม่ที่เลี้ยงดูหลานต่อไปนั่นคือสังคมปัจจุบัน เพราะฉะนั้นวันนี้ คนที่เป็นแม่แล้วก็คนที่เป็นลูกก็ตระหนักในหน้าที่ที่ดีอยู่ วันนี้สุภาพสตรีมีโอกาสนะคะได้ขึ้นบริหารประเทศโอกาสของสตรีมีเยอะในเรื่องของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ส่งเสริมให้สตรีได้มีโอกาส ในการพัฒนาอาชีพเพราะเห็นว่าสตรีจะมีความอดทนจะมีความอดออมสามารถบริหารภารกิจของครอบครัว ได้ดีเพราะฉะนั้นคณะท่านนายกยิ่งลักษณ์ก็เลยมีนโยบายหนึ่งใน16นโยบายนั่นคือนโยบายส่งเสริมพัฒนาบทบาทสตรี ตัวเองในวันนี้มีโอกาสได้ขึ้นเป็นผู้นำของตำบลในฐานะ สตรีก็ขอ ขอบคุณทุกท่านที่ให้โอกาสวันนี้นโยบายส่งเสริมโครงการ
โอกาสนี้มอบรางวัลนะครับกับนักเรียนนะครับ รางวัลที่หนึ่งนะครับ รางวัลที่สองนะครับเด็กหญิงจิรวรรณชัยจันทร์นะครับ ขอบคุณท่านกำนันไว้ในโอกาสนี้นะครับด้วย
ความรักของแม่มีต่อลูกยิ่งใหญ่นัก และไม่มีความรักไหนเทียบเท่ารักของแม่ เป็นรักที่ใสสะอาดและบริสุทธิ์เหมือนผ้าขาวอันไร้มลทิน และเป็นความรักที่ยืดยาวไม่มีอันสิ้นสุด เหมือนสายน้ำที่กว้างไกลไพศาล แม่คอยเลี้ยงลูกเราตั้งแต่อยู่ในท้อง คอยระวังการกินอาหารที่มีประโยชน์สำหรับลูกอยู่เสมอเพื่อให้ลูกมีร่างกายที่แข็งแรง เมื่อยามนอน แม่ก็คอยร้องเพลงให้ลูกฟังก่อนนอนทุกคืน เพื่อให้ลูกมีพัฒนาการที่ดี แม่ทำทุกอย่าง นี้มาจนถึง9 เดือน จนครบกำหนดคลอด เมื่อเราคลอดออกมาแม่ต้องเจ็บ อย่างทรมานมากโดยไม่รู้เลยว่าอาการจะเป็นอย่างไร เมื่อแม่ได้เห็นหน้าลูก ความเจ็บนั้นก็หายไปเหมือนได้ยาวิเศษ เพราะลูกเป็นดั่งแก้วตาดวงใจของแม่ แม่ดูแลลูกอย่างดี คอยนั่งเฝ้าลูก ยุงไม่ให้ไต่ไรไม่ให้ตอม กลัวลูกจะโดนยุงกัดกว่าจะเลี้ยงเรามาจนเติบโตแม่ลำบากแค่ไหนแม่เลี้ยงเราตั้งแต่ตีนเต้าฝาหอย จนเราเติบใหญ่ทุกวันแม่ทำงานหนักเลี้ยง ลูกจนหยาดเหงื่อไหล ก็ไม่หวั่นเพื่อจะ ให้แม่ ให้ลูกได้กินได้ใช้ไม่ให้ลูกอดอยากถึงแม้แม่จะไม่ได้กินก็ตาม ก็ขอให้ลูกได้กินลูกอิ่มแม่ก็สุขใจยิ่งนัก ยามเราเจ็บป่วยไข้แม่ก็ คนแม่คนนี้ ที่คอยเช็ดตัวป้อนข้าวป้อนน้ำให้เราและนั่งเฝ้าเราอย่างไม่หวั่น สายตาไม่บ่นสักคำว่าเหนื่อยหรือท้อ ที่จะเฝ้าลูกให้ลูกนั้นหายดีเมื่อยามเรามีทุกข์แม่ก็มีทุกข์ยิ่งกว่าเราร้อยเท่าพันเท่าความรักที่แม่มีให้ลูก นั้นถึงจะเขียนบรรยายแค่นี้ก็ไม่หมดเราจึงตอบแทนพระคุณของแม่ในวันนี้ ท่านยังอยู่เมื่อ ถึงวันที่ท่านไม่อยู่ ลูก จะสำนึกได้ ว่าขาดแม่
ต่อพ่อแม่นี่ เจตนามั่งไม่เจตนามั่งนะคะแต่ถ้าว่าเป็นกรรมที่นักๆนะคะเราจะอโหสิกรรมวันละครั้งพันครั้งก็ไม่ อันกันไปไม่ สิ้นสุดกันไปได้นะคะยังไม่พบยังพบกันกันอีกต่อไปนะคะไม่พ้นจากเวรกรรม เพราะฉะนั้นถ้าเป็นกรรมเล็กๆน้อยๆนะคะก็พออโหสิกรรมได้นะคะที่นี่การอโหสิกรรมเนี่ย ว่าอย่างไรนั้นวันก่อนนั้นไล่ปีมาแล้วนะคะ ไล่ปีมาแล้วครูได้มาอธิบายให้นักเรียนฟังแต่ว่าปีนี้ว่างว่านักเรียนก็รู้มาบ้างแล้วนะคะมีอยู่10 ข้อด้วยกันคือ ที่พระพุทธเจ้าของเรานี้ทรงห้ามไม่เรากระทำจึงเป็นกรรมที่ชั่วเป็นกรรมที่ไม่ดีนะคะมี ทางกายในทางโกนะคะทางวาจีทางโกวจีกรรมวจีกรรมสี่โกนะคะก็จบ เดี๋ยวก็มาดูกรรมสามโกนะคะ จึงเราควรละเว้นนะคะ ถ้าครูจะ อธิบายย่อๆหรือว่ามีได้ไหมคะ อธิบายย่อๆสั้นๆนี่ได้ไหมคะ คือว่าการกระทำเป็นไรมั่งนะคะที่เราไม่ควรกระทำเป็นข้อหนึ่งก็อยู่ในเสนานั่นแหละแต่ว่าตามข้อที่เรา ว่าในกันกับพ่อแม่ในวันนี้นะคะเป็นการกระทำที่ว่าทางกายที่พระพุทธเจ้าทรงห้ามไม่ให้เรากระทำเนี่ยที่นี่เป็นหนึ่งการฆ่า การทุบตีการทำให้พ่อแม่หรือผู้มีบุญคุณ เจ็บปวดหรือว่า ได้รับอันตรายหรือบางทีถึงแก่ชีวิตแต่เราไม่มีนะคะอย่างนี้แต่ว่าผู้ที่มัวเมา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระอรหันต์ บริสุทธิ์หมดจดจากกิเลสเครื่องเศร้าหมองทั้งหลาย ได้ตรัสรู้ถูกตัวดีแล้วอิเมหิสักกาเรหิ ตังภะคะวันตังอภิปูชยามิ ข้าพระเจ้าบูชา ซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น โดยเครื่องสักการะเหล่านี้ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม พระธรรมคือศาสนา อันพระผู้มีพระภาคเจ้าแสดงไว้ดีแล้วอิเมหิสักกาเรหิตังธัมมังอภิปูชยามิ ข้าพระเจ้าบูชา ซึ่งพระธรรมเจ้านั้น โดยเครื่องสักการะเหล่านี้ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ หมู่พระสงฆ์ผู้เชื่อฟังของพระผู้มีพระภาคเจ้าปฏิบัติแล้วอิเมหิสักกาเรหิตังสังฆังอภิปูชยามิ ข้าพระเจ้าบูชา ซึ่งหมู่พระสงฆ์ข้าเจ้านั้นโดยเครื่องสักการะเหล่านี้
ลูกๆทุกคน ก็ให้ความสำคัญตรงนี้ เพราะว่าถ้าเราไม่มีแม่ตรงนี้ ทุกคนก็คงจะไม่ได้มานั่งอยู่ตรงนี้ แม่เป็นผู้เลี้ยงดูเรามา เพราะฉะนั้นหน้าที่ของลูกๆทุกคน ไม่ว่าใครก็ตามที่มีแม่ ต้องให้ความสำคัญตรงนี้และต้องรู้ว่า เราคือลูกต้องทำ กตัญญูกตเวทีตอบแทนคุณ กตัญญูคือรู้คุณ กตเวทีคือตอบแทนคุณ เพราะฉะนั้นตรงนี้ที่เราได้มาร่วมกันทำกิจกรรมตรงนี้ เขาเรียกว่ากตเวที คือตอบแทนคุณ มารดาบิดาคือคุณพ่อคุณแม่นั่นเอง เพราะฉะนั้นลูกๆทุกคน ที่รู้ ว่า แม่มีบุญคุณและตอบแทนคุณ ลูกๆทุกคนนั้น จะมีความเจริญก้าวหน้าในชีวิต แต่ลูกๆคนใดที่ไม่รู้จักบุญคุณของพ่อแม่ ลูกคนนั้นจะไม่มีความ เจริญก้าวหน้าในชีวิต เพราะว่าอะไร ถ้าเราทำดี ลูกๆทุกคนทำดี แม่ให้พร พรของแม่ที่พูดออกมานั้นจะส่งเสริมให้ลูกๆทุกคนนั้นมีความเจริญก้าวหน้า แต่ลูกๆคนใด ที่ทำไม่ดี พ่อแม่ เดือดร้อนใจ คือพูดออกมาบางทีว่าด่าลูก คำคำนั้นจะเป็นคำที่ศักดิ์สิทธิ์ และทำให้ลูกๆเป็นไปตามคำของแม่ได้ เพราะฉะนั้นแม่ทุกคนก็รู้ว่าแม่ ศักดิ์สิทธิ์ก็บางทีลูกทำผิดแม่ก็ไม่พูดอะไร เพราะฉะนั้นลูกๆทุกคนต้องรู้ว่า เรานั้นต้องทำความดีเพื่อให้แม่นั้นสบายใจ ลูกที่ทำให้แม่สบายใจ คือลูกที่ประเสริฐที่สุด แต่ถ้าลูกที่ทำให้ แม่ไม่สบายใจ ลูกคนนั้นเป็นลูกที่ไม่ประเสริฐ เพราะฉะนั้นเมื่อเรารู้ตรงนี้ว่า ทำแบบไหนเป็นเช่นไร ควรจะประพฤติในสิ่งที่ถูกต้อง และ นำไปปฏิบัติให้ตลอด ยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะคัมนังนิทิตัง
อามาปันเต
ปานาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิ สีเลนะสุขติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุ
ได้มอบเงินซึ่งวรพลได้พบ เงินจำนวนหนึ่งนะครับซึ่งจำนวนมากด้วยนะครับจำนวนมากหลักสี่หลักนะ เงินจำนวนสี่หลักแล้วก็มอบให้กับครูไว้ไม่มีใครมารับคืนนะครับ ก็มอบให้กับวรพล รับกลับไปนะครับโดยคุณแม่นะครับโอกาสนี้ก็เชิญเรียนเชิญคุณแม่นะครับวรพลช่วยประดิษฐ์แล้วก็นักเรียนนะครับวรพลรับมารับด้วย แม่มอบเลยครับผม อันดับแรกนะครับอันนี้ทุนเองครับทุนเอง คือพบเงินจำนวนหนึ่งครับสี่หลักนะครับคิดโดยกันแล้วกัน สี่หลักนะครับสี่หลัก โอกาสนี้นักเรียนที่ได้รับรางวัลลูกตัวอย่างหรือลูกดีเด่นประจำปี 2555 นะครับ ได้แก่เด็กหญิงบุษยาสมรักครับ โอกาสนี้ขอเรียนเชิญอาจารย์อุไร ชิมทัพนะครับได้เกียรติมอบรางวัล ลูก ดีเด่นนะครับประจำปี 2555 ในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญครับ ขอขอบคุณอาจารย์อุไรชิมทัพนะครับว่าคุณแม่มีวิธีการอย่างไรหนูจะโอกาสนี้ขอเรียนเชิญครับคุณแม่สำลีครับ
สวัสดีค่ะคุณครูอาจารย์ทุกคนและก็ ผู้ปกครองนักเรียนที่น่ารักทุกคนค่ะ ก็ให้แม่นี่ที่ว่าเลี้ยงลูกมาให้การสั่งสอนให้ลูกเป็นคนดีแม่นอดกดก้าวหน้า สิ่งไรที่ไม่ดีก็ลูกอย่าตาม แต่ว่าลูกทุกคนก็ต้องควักไขว่ในความดีด้วยไม่ใช่ว่าแม่สอนอย่างเดียวลูกเป็นดีได้ถ้าลูกไม่ควักไขว่ในความดี ก็ให้นักเรียนทุกคนเดี๋ยวตั้งใจเรียนหนังสือแล้วก็ควักไขว่ในสิ่งที่ดีอย่าทำให้พ่อแม่เสียใจ เพราะแม่พ่อแม่ทุกคนรักลูกเหมือนกันทุกคน ถ้าลูกเป็นคนดีพ่อแม่ก็ดีใจด้วย แม่มีกลอนคนนึงอยากว่าให้ลูกฟังนะ รู้อะไรไม่เต้ารู้วิชาเป็นเครื่องหาเลี้ยงชีพสำหรับคน จะถูกติดฐานเลยก็ไม่ต้องอดทน เกิดเป็นคนขยันต้องหมั่นเพียร สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ